บาสประกอบเก้าอี้ ซื้อเก้าอี้มาแล้วได้ประกอบเอง อือหือ น้องเมียวมาพี่เมียวมาช่วยอ่ะพี่เมียวอ่ะพี่เมียวไม่ช่วยน้อง
ไม่ช่วยแล้ว
พี่เมียวใส่แรงงานน้องประกอบดูน้องเพิ่นเฮ็ดขมักเขม้น อันนี้ใส่ได้ยังลูกเนี่ย อันเนี้ยขาเนี่ย
บอก
ขานี่ก็ยังไม่ได้นี่
เดี๋ยวรอเอาใส่เข้าทีเดียวแล้วก็นั่งมันจะเข้าไปเองแม่ซีบอก
นี่ จริงเหรอ
ไม่รู้
นั่งปุ๊บเข้าไปเลย
ใช่ซี่บอกมันจะบึ้กเข้าไปเลย
จริงจริง
นี่กำลังทำ อย่างขมักเขม้น
ได้ละเมียได้หมดละ
ได้ไหม
อืม โหกว่าจะได้เป็นลม
มันต้อง
เป็นวัน
ยึด
ฝุ่น กว่าจะได้
เดี๋ยวให้มันถึงก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ที่
พวกนี้มันต่อตู้ไง
เขาต้องซื้อแบบที่ประกอบแล้วเนาะ
แต่แรกมันก็ยาก
อันนี้ประกอบเองนี่เออเว้ยอันนี้เรือป่ะเนี่ย
เหลือ
ไม่เหลือ
อ๋อตรงนี้ประกอบอันนี้ใส่อันนั้นใช่ไหม
อืม
แมนบ่แมนทั้งขางบ่นะ
แมน
แมนทั้งขางบ่
แมน อืม
ถูกต้องไหมถูกต้องไหม ถูกต้องถูกต้องโอ้มันมีนั่นไว้แล้วเนาะ
ใช่มันจะมีที่ปรับเบาะ
อ๋ออันนี้ที่ปรับเบาะ
ใช่สามารถปรับขึ้นสูงลง
ใช่
ได้
อันนี้แบบว่าเขาซื้อมาแบบราคาถูกแต่ว่าเขาต้องประกอบเองนะ
300 กว่าบาท
บ่แพง ต้องประกอบเองก็แก๊กก็แก๊กไป ยังงามอยู่เด้งามอยู่เก้าอี้นั่งเก้าอี้นั่งแบบ เก้าอี้นั่งเล่นคอมมานะ นี่ขายังไม่ได้ใส่ขา ขากำลังประกอบอยู่ ขามี6ล้อบ่มีหาล้อเนาะ มีหาล้อเนาะ มีหาล้อ นี่ดีหาล้อ จะเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ป้าเทสได้อยู่สัทำได้ทำได้ แต่แม่ช่วยลุ้น แม่ช่วยลุ้น แล้วกดดังปึ๊กเลยใช่ไหม
เจ็บขึ้นมาเลยเนาะ เฮ้ย
อะไร
หนูนึกว่ามันยังไม่ได้แกะ
แกะแล้ว
ทำมา
แก่แล้วแก่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน
6ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ที่นอนเวรของแม่ อันนี้ที่นั่ง อันนี้เก้าอี้กำลังทำ อึ๊บ
เอาลองเลย
อึ๊บ ได้ไหม
อืม
ได้ไหมได้เนาะ
ไม่รู้
เอา ใจทดลองจริงจังแล้วเนาะ
เอา เอาทดลองทดลอง
ลอง
เป็นเองเลยจ้า
ทดลองทดลอง
ไม่รู้อ่ะนึกว่ามันจะนี่ใช่ไหม มันไม่
ทดลองทดลองขาก่อน
รู้ อืม อืม
ใส่ขาก่อนใส่ขา
อืม
ใส่ขาก่อนใส่ขาก่อน
อ่ะ
ไม่กล้า
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เอ้
เอา
อืม
ยได้เหรอ
ทำไมไม่ปึ๊กอ่ะ
สุดยอด
คาไหนนะลืม
ฮะ
มันต้องมีคนยืนนั่งไงถ้านั่งก็เดี๋ยวก็ปึ๊กเองอะ
นั่งดินั่งดิ
อะไรลองนั่งดิลองนั่ง
นั่งดิ
นี่ไง
บึ๊บไหมบึ๊บไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีโชกอ่ะไม่มีปึ๊กอ่ะ
ขยับดิขยับดิเออขึ้น เออว่ะ
มันต้องมีโชกนี่มันต้องดังกึกก่อนถึงจะเสร็จ
ไหนละที่มันไม่มีโชคมันขยับง่ายเลยนะถ้ามันขยับได้อะขึ้นลงอะไม่เห็นขยับให้ไง ไหนติ
มันยังไม่กึกนะมันต้องเข้าก่อน
นี่ไงมันก็ได้นี่ไงนี่ไงก็
ไหนขยับให้หน่อย
ได้ยัง
มันกด
ขยับยัง เออ
นี่ไง
ได้อยู่นี่โอ
อ๋อเออ
ปรั้บขึ้นไง ลงก็
อ๋อ
นี้
อุ๊ยวันนั้นแม่ทำน่ากลัวดังปึ๊กอย่างแรง โอ้ได้ได้ได้
อืม
ทดสอบทดสอบด้วยนายแบบของเรา
เออโอเค
อันนั้นกึกยังอะล้อเล็กกึกยัง
ไม่กึกอะแต่ว่านั่งได้
อ๋อเรียบร้อยเนาะ
ใช่
เป็นอันว่าสำเร็จสวย
อ่า แต่นั่งได้แล้วแหละเดี๋ยวน่าจะไปไปมาๆแล้วแหละ โอเค
ประมาณนี้แหละเนาะ
อืมนี่แหละ
มันของบ่แพงเลยเนาะ
อืม
ของไม่แพง
แต่ก็สวยนะ
สวย
อืม
สวยอยู่สวยอยู่โอ้ประกอบได้ไหม ต้องประกอบเอง โอ้สวยอยู่สวยอยู่ โอ้ประกอบเองจึ๊กเป็นเครื่องชั่วโมงพอดีนี่ โอ้โหสวยอยู่สวยอยู่ธรรมดาธรรมดาแต่ว่า ต้องใช้ความสามารถในการประกอบนี่มันสิทำเฮ็ดเหลือน้ำสิน็อตเหลือนะ เดี๋ยวฝรั่งทำเกิน คนไทยทำขาด เนาะบางที่เฮ็ดบ่ตรง อันบัดนี้อันนี้บ่ยากว่าซั่นเพิ่นว่าแบบประกอบง่ายๆว่าซั่นประกอบได้ปุ๊บเลยโอ้สวย สวยมากสวยมาก
ไม่นั่งเนี่ย
แม่ไม่กล้านั่ง
เดี๋ยวถ่ายให้
แม่ไม่กล้านั่ง แม่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว นี่แหละ นี่สวยมาก สวยอยู่นะเนี่ยสวยอยู่นะเนี่ย
โอเค